สวัสดีนะคะทุกทุกท่านในห้องนี้นะคะก็ หลังจากฟังเรื่องเทคโนโลยีดิจิทัลล้ำโลกกัน ฟังแล้วตื่นตาตื่นใจมากนะคะก็อาจจะเป็นการตอกย้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะคะว่ากระแสของโลกในปัจจุบันนี้นะคะก็ถ้าไม่นับคุณทรัมป์แล้วก็นับเรื่อง tariff แล้วเนี่ยก็คงจะไม่พ้นเรื่องของดิจิทัลแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อมนะคะหรือว่าจะเรียกขอเรียกสั้นๆแล้วกันว่าเป็นเรื่อง green นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็ดิฉันชื่อเล่นชื่อเกตนะคะก็ชนานันท์นะคะทำงานธนาคารแห่งประเทศไทยมา ไม่อยากบอกปีเดี๋ยวคำนวณอายุถูก <laughs> นะคะก็ก็ยาวนานนะคะแล้วก็ได้มีโอกาสได้ทำ ล่าสุดนี้ก็คืออยู่ที่ฝ่ายกลยุทธ์สถาบันการเงินนะคะก็ดูแลเรื่องแผนภูมิทัศน์ใหม่ของสถาบันการเงินไทยนะคะ วันนี้ก็คงเป็นโอกาสที่จะมาชวนทุกท่านได้คิดนะคะแล้วก็ สื่อสารถึงเรื่องราวของ การทำนโยบายของธนาคารประเทศไทยด้วยนะคะว่าแล้วเรามองไปข้างหน้าเราเห็นในเรื่องของกรีนเราเห็นในเรื่องของดิจิทัลเนี่ยเราได้มีการทำอะไรบ้างนะคะเพื่อที่จะให้ ภาคการเงินเนี่ยสามารถตอบโจทย์การปรับตัวของทุกๆท่านได้ดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวขอสไลด์ถัดไปเลยค่ะ ขอหน้าถัดไปเลยค่ะค่ะอันนี้ก็เรื่องแรกก่อนละกันนะคะเป็นเรื่องดิจิทัลเนาะหลังจากที่เราฟังกันมาจุกๆนะคะจากคุณแซมนะคะ ดิจิทัลก็นำมาซึ่งจริงๆก็มีทั้งโอกาสมีทั้งความเสี่ยงนะคะแต่วันนี้เราคงเน้นในเรื่องของโอกาสกันมากกว่านะคะว่าถ้าลูกค้าเราไปอยู่ที่ไหนคือคิดว่าในห้องนี้ตอนนี้ทุกคนคงไม่มีใครที่ยังไม่เคยซื้อของออนไลน์นะคะอาจจะยกเว้นคุณแม่ของดิฉันเองที่บ้านนะคะจะกังวลมิจฉาชีพมากเลยจะไม่มีอะไรออนไลน์เลยนะคะแต่ว่าคิดว่าถ้าในห้องนี้ทุกท่านก็คงจะ <coughs> เป็นมี account แล้วก็ ซื้อขายใช้พร้อมเพย์จ่ายเงินนะคะเข้าเว็บไซต์ต่างๆซื้อของกันเป็นประจำอยู่แล้วนะคะซึ่งถ้าลูกค้าเราอยู่ตรงไหนพ่อค้าแม่ค้าก็ต้องตามไปตรงนั้นแหละนะคะก็เป็นธรรมชาติอย่างนั้นเพราะว่า ถ้าไม่ตามก็เดี๋ยวเราก็เสียโอกาสทางธุรกิจใช่ไหมคะแต่สิ่งที่ตามมาอีกอย่างหนึ่งของการที่มีการซื้อขายกันบนระบบออนไลน์มากขึ้นอย่างที่คุณแซมว่าเลยว่าข้อมูลการทำธุรกรรมอะไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายหรือความชอบพฤติกรรมต่างๆของลูกค้าเนี่ยเราก็จะ เกิดสิ่งที่เรียกว่าเป็น digital footprint นะคะหรือก็คือ เอ่อมี track record และว่าลูกค้าเราชอบอะไรซื้ออะไรชอบมาซื้อตอนกี่โมงชอบแบบไหนถ้าเทียบกับสมัยก่อนที่เราเปิดหน้าร้านแล้วก็อาจจะการกว่าจะเก็บข้อมูลลูกค้าได้ว่าลูกค้าคนนี้ ชอบอะไรไม่ชอบอะไรอาจจะต้องมีการเขียนจดเอาเข้า Excel กว่าที่จะประมวลผลออกมาใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าในยุคนี้แล้วด้วยเทคโนโลยีต่างๆที่สุดจะเพียบพร้อมเนี่ยก็คือ มันจะทำให้เกิดการต่อยอดโอกาสทางธุรกิจได้อีกอย่างมากเลยนะคะก็คือสนับสนุนคุณแซมนะคะว่าถ้าทาง เอส เอ็ม อี เนี่ยมีการนำข้อมูลตรงนี้ไปใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะโดยเฉพาะการวิเคราะห์ลูกค้าการรักษาความสัมพันธ์กับลูกค้าต่างๆตรงนี้ก็น่าจะทำให้กลยุทธ์ในการบริหาร สร้างยอดขายเพิ่มนะคะ กลยุทธ์ในในเชิงธุรกิจเนี่ยน่าจะทำได้ดีขึ้น แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือนอกจากว่า ยอดขายเราจะดีขึ้นแล้วด้วยอีกประการหนึ่งก็คือข้อมูลเหล่านั้นนะคะเราก็สามารถที่จะนำมาเอาไปยื่นให้กับผู้ที่พิจารณาเงินกู้ให้เราได้ด้วยนะคะเพราะเขาก็จะเข้าใจถึงลักษณะธุรกิจลักษณะรายได้ของเรามากขึ้นตามไปด้วยนะคะ อ่ะทีนี้ขอสไลด์ถัดไปเลยค่ะคือถ้าพูดถึงว่าภาคธุรกิจทุกวันนี้มีความเป็นดิจิทัลมากขึ้นนะคะ ภาคการเงินเองก็เช่นเดียวกันภาคการเงินก็ต้องมีความ ตามให้ทันดิจิทัลแล้วในขณะเดียวกันก็ต้องพยายามนำเรื่องเทคโนโลยี ต่างๆนะคะเข้ามาทำให้การให้บริการแก่ลูกค้าเนี่ยได้ผลดีขึ้นนะคะอย่างที่ พี่แอนกล่าวมาตั้งแต่เช้าแล้วว่า pain point อย่างหนึ่งของ SME นะคะที่ทุกท่านก็คงทราบดีก็คือเป็นเรื่องที่ว่าเข้าไม่ถึงบริการทางการเงินหรือบางท่านเข้าถึงแต่อาจจะไม่เต็มที่นะคะทีนี้ถ้าเราลองมาวิเคราะห์กันดูว่าเอ๊ะทำไมนะบรรดาภาคการเงินหรือภาคแบงก์ต่างๆเนี่ยเขาถึงยังลังเลที่จะ ให้สินเชื่อหรือว่าให้เงินทุนกับ SME นะคะหรือว่าคนตัวเล็กๆเนี่ยก็อาจจะแบ่งออกมาได้สักสาม สามเหตุผลหลักๆนะคะอันที่หนึ่งอันเรียกว่าเป็นสอง สองไม่กับหนึ่งเสี่ยงแล้วกันนะคะหนึ่งไม่เนี่ยก็คือไม่มีข้อมูล คือเหมือนเราไม่รู้จักกันนะคะเพราะฉะนั้นจะกล้าให้ข้อจะจะกล้าให้เงินไปแล้วก็ ไม่ชัวร์เนาะเพราะฉะนั้นถ้า ไม่รู้จักกันก็อย่างนั้นหยุดไว้แค่นั้นก่อนนะคะอันที่ไม่ที่สองก็คือไม่คุ้มนะคะไม่คุ้มยังไงคือในห้องนี้จะมีทางธนาคารอยู่หลายท่านนะคะก็คงจะ ทราบกันดีว่าเวลาในการปล่อยกู้ สินเชื่อสักหนึ่งอันเนี่ยมันก็มีต้นทุนที่เป็นดำเนินการอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเราปล่อย สินเชื่อขนาดเล็กมันก็อาจจะไม่คุ้มต้นทุนที่ทางธนาคารจะต้องแบกรับไว้เพราะฉะนั้นเขาก็เลือกที่จะไปปล่อยคนที่ใหญ่กว่านะคะกับอีกอันคือหนึ่งเสี่ยงหนึ่งเสี่ยงคืออะไรก็คืออย่างที่พี่แอนเล่ามาเหมือนกันค่ะวันนี้มีคนช่วยดิฉันเยอะมากเลยนะคะตั้งแต่เช้าวันนี้ <laughs> ก็คือเสี่ยงในมุมเศรษฐกิจมันเสี่ยงขึ้นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น business model ของ SME เองเดิมก็มีความเสี่ยงอยู่แล้วก็ยิ่งจะเสี่ยงเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะทีนี้เราลองมาดูกันว่า จากสาม สาม pain point ตัวนี้แล้วทางธนาคารประเทศไทยภายใต้แผนภูมิทัศน์การเงินใหม่เนี่ยมีการทำอะไรบ้างนะคะที่จะมาตอบโจทย์ตรงนี้นะคะจริงๆก็ไล่ไปทีละเรื่องเลยก็ได้นะคะอันแรกก็คือเรื่องไม่มีข้อมูล ความไม่มีข้อมูลเนี่ยจะทำยังไงให้ข้อมูลไปถึงผู้พิจารณาสินเชื่อให้เร็วขึ้นไวขึ้นสะดวกขึ้นนะคะก็เลยเป็นที่มาของโครงการที่เรียกว่าโครงการ Your Data นะคะ อันนี้ขออนุญาตเช็คเสียงนิดนึงมีใครเคยได้ยินชื่อโครงการนี้บ้างไหมคะ โอเคค่ะแบงก์ชาติล้วนๆนะคะที่ยก ไม่แปลกค่ะไม่แปลก <laughs> สมัยนี้ข่าวสารมากมายนะคะ โครงการ Your Data คืออะไร ถ้างั้นขออนุญาตนะคะ โครงการ Your Data เนี่ยก็คือเป็นการที่ทำให้ทุกๆท่านประชาชนทุกคน แล้วก็ธุรกิจทุกธุรกิจนะคะ มีสิทธิ์ที่จะส่งข้อมูลของตัวเองที่อยู่ที่ต่างๆ ไปให้กับแบงค์ได้นะคะ เพื่อที่ว่าอะไรจากที่เขาไม่รู้จักเรา แต่ถ้าเขาเห็นบิลค่าน้ำค่าไฟเรา อุ้ยเราจ่ายดีมาตลอด ห้าหก ปีอ่าเขาอาจจะมีความเชื่อมั่นในเรามากขึ้นว่าเออ โอเคนะ คนนี้ไม่เบี้ยว อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งการไหลเวียนของข้อมูลให้เป็นประโยชน์ในลักษณะนี้ ปัจจุบันนี้นะคะ ตั้งแต่มิถุนาที่ผ่านมาเนี่ยตัวค่าน้ำค่าไฟที่เล่ากันไปเนี่ยนะคะ สามารถใช้งานได้แล้วนะคะ ถ้าท่านต้องการจะดาวน์โหลดลักษณะข้อมูลแบบนี้สามารถใช้จากผ่านแอปที่ชื่อว่าทางรัฐนะคะ คิดว่าทุกท่านอาจจะพอรู้จักค่ะ ซึ่งอันนี้ยังเป็นแค่ระยะที่หนึ่งนะคะ ในระยะต่อไปเนี่ยก็จะมีการขยายไปถึงข้อมูลยื่นภาษีนะคะ ที่ท่านมีการยื่นภาษีกันทุกปี ก็จะสามารถนำข้อมูลตรงนี้มาส่งให้กับ ผู้ ให้กู้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งอันนี้จะมาจะตามมาในปีนี้นะคะ ภายในปีนี้ข้อมูลเรื่องภาษีจากสรรพากรจะสามารถเอามาใช้ หมุนเวียนได้นะคะ ถัดมา ก็ในปีหน้านะคะ ปีนี้หกแปดเนาะ ปีปีหน้าคือปีหกเก้าเนี่ย ก็จะเริ่มเป็นข้อมูลในภาคการเงิน เช่นอะไรบ้างนะคะ ก็คืออย่างเงินฝากของเราที่มีกับแบงก์ เราอาจจะมีเงินฝากอยู่กับแบงก์ B เดินบัญชีอยู่กับแบงก์แบงก์ B แต่ไปไปขอกู้แบงก์ C ทุกวันนี้มันจะจะชอบมีปัญหาอย่างนี้ใช่ไหมคะว่าแบงก์ C ก็บอกว่าฉันไม่รู้จักเธอ ฉันจะมาให้กู้เธอได้ยังไง แต่ถ้าต่อไปโครงการ ตัว Your Data ของปีหน้าเนี่ยก็จะทำให้มีการท่านสามารถที่จะขอให้แบงก์ B เนี่ยค่ะส่งข้อมูลไปให้แบงก์ C ที่จะเป็นอนาคตเจ้าหนี้ของคุณได้ นะคะแต่ทีนี้อาจจะมีคำถามว่าอุ๊ยมันดีขนาดนี้แล้วทำไมไม่ทำตั้งแต่ปีนี้นะคะ อันเนี้ยเป็นโครงการที่ เรียกได้ว่ามีเอี่ยวกับเรียกว่าเกี่ยวข้องนะคะกับสถาบันการเงินค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็แต่ละที่เขาก็มีระบบการเก็บข้อมูลที่ บ้านใครบ้านมันระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นการที่จะทำให้ข้อมูลมันวิ่งกันได้ ก็จะต้องเหมือนสร้างถนนก่อนนะคะก็เลยตอนนี้ทางแบงก์ชาติก็มีการออกกฎเกณฑ์ออกมาว่าให้ทางสถาบันการเงินเนี่ยมีการสร้างกลไกนะคะแล้วก็ตกลงมาตรฐานกันว่าในการจะแลกข้อมูลอย่าเรียกแลกเลยเออส่งข้อมูลเนี่ยค่ะจะส่งกันด้วย pattern แบบไหนมันจะได้เหมือนเป็น infra ตรงกลางแล้วก็เวลาที่ท่านไป request ให้หรือไปขอให้มีการส่งข้อมูลไปมันก็จะไปได้อย่างสะดวกแล้วก็ปลอดภัย นะคะ อ่าอันนั้นก็คือเรื่องของโครงการ Your Data ซึ่งก็เดี๋ยวรอปลายปีปีนี้นะคะปีหน้านะคะก็จะได้เห็นเอ่อมากขึ้นนะคะ อันนี้ยังเพิ่งจะข้อที่หนึ่งใช่ไหมคะคือไม่มีข้อมูลเนาะถ้าข้อถัดมาก่อนข้อถัดมาขอกระโดดมาเรื่องอันเสี่ยงก่อนแล้วกันนะคะเรื่องเสี่ยงเนี่ย เป็นอันที่ เราก็มองเห็นนะคะว่าถึงแม้ว่าปัจจุบันเรามีกลไกบสยเข้ามาช่วยอยู่ระดับหนึ่งนะคะแต่ก็มีการมองว่า ถ้าอยากจะให้แบงก์ กล้าปล่อยหรือมั่นใจที่จะปล่อยกู้ให้ SME มากขึ้นเนี่ยถ้ากลไกที่เข้ามาช่วยค้ำประกันสินเชื่อเนี่ยมันพัฒนา มากขึ้นก็น่าจะยิ่งมาช่วย ให้การปล่อยกู้ตรงนี้สะดวกมากขึ้นนะคะ ก็เลยเป็นที่มาของโครงการที่ที่พี่แอนพูดไปแล้วเช่นเดียวกันนะคะ แนก้านะคะคือสถาบันค้ำประกันเครดิตแห่งชาตินะคะอันนี้น้องๆลุ้นอยู่ว่าดิฉันจะจำชื่อครบไหม <laughs> แนก้าเนี่ยก็ แล้วถ้าถามว่าแล้ว แนก้าจะแตกต่างไปจากบสยที่เราคุ้นเคยอย่างไรนะคะก็คงมีสองประเด็นหลักๆนะคะประเด็นแรกก็คือเป็นเรื่องของ scope ของการค้ำค้ำประกันคือถ้าเป็นบสยในปัจจุบันนะคะด้วย scope ของกฎหมายเนี่ยก็จะให้ค้ำประกันสินเชื่อธนาคารพาณิชย์แล้วก็สถาบันการเงินเฉพาะกิจนะคะแต่ถ้าเป็น แนก้าก็จะขยายต่อไปถึงระดับ การให้กู้ของ non bank นะคะแล้วก็การออกตราสารหนี้ด้วยนะคะ ประการที่สองก็คือตัวโมเดลในการประเมินความเสี่ยงของ แนก้าค่ะจะทำให้สามารถคิดค่าธรรมเนียมการค้ำประกันแบบ เป็นราย SME ได้เลยตามความเสี่ยงของ SME นั้นๆนะคะซึ่งถ้าเทียบกับ บสยในปัจจุบันอาจจะมีค่อนข้างลักษณะค่อนข้างที่จะ flat นะคะเพราะฉะนั้นการมี แนก้าเข้ามาก็จะช่วยปรับปรุงตรงนี้ เข้ามาช่วยเอ่อเหมือนกับแชร์ความเสี่ยงกับสถาบันการเงินได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะก็จะเป็นเรื่องของของความไม่คุ้มเนอะที่เราคุยกันเมื่อเมื่อสักครู่นะคะว่าเอาแล้วไม่คุ้มจะทำยังไงไม่คุ้มนี่ก็คือจะมีโครงการที่อุ้ยลืมบอกขออภัย แนก้าเนี่ยที่พี่แอนบอกว่าผ่านครม.แล้วนะคะเป็นตัวร่างพรบแต่กว่าจะตัวกฎหมายจะเสร็จน่าจะเป็นปีหน้ากลางปีแล้วก็ คงจะได้ใช้กันจริงๆประมาณปีเจ็ดสิบอันนี้รอนานหน่อยนะคะ ส่วนอันสุดท้ายนะคะคือเรื่องของความไม่คุ้ม ที่ว่าไม่คุ้มเพราะว่าแบงค์เขามีค่าใช้จ่ายที่ต้องแต่ละวันนะคะในการที่เอ่อ operate เนี่ยก็เลยมีที่มาของโครงการที่เรียกว่า virtual bank virtual bank อันนี้คิดว่าทุกคนคงรู้จักนะคะแต่ว่าขอ recap อีกทีละกัน virtual bank คืออะไร virtual bank ก็คือธนาคารรูปแบบใหม่ที่ไม่มีสาขา ไม่มี เอ ที เอ็ม เป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นอะไรคะต้นทุน ก็จะลดลงอย่างเห็นได้ชัดใช่ไหมเขาไม่ต้องมาตั้งตั้งสาขาจ้างพนักงานทุกอย่างมันเป็นอยู่บนดิจิตอลหมดทำธุรกรรมทุกอย่างผ่านระบบดิจิตอลหมดเพราะฉะนั้นจากต้นทุนที่ลดลงเนี่ยแหละค่ะก็จะทำให้เขาสามารถที่จะ คิดผลิตภัณฑ์ให้บริการกับคนที่ตัวเล็กลงได้เช่นเดียวกันเพราะว่าจุดคุ้มทุนเขาจะลดลงมาละตามต้นทุนที่ลดลงนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มีการประกาศชื่อ ทาง Virtual Bank กันออกมาแล้ว สามแห่งนะคะแล้วก็คิดว่า กำลังเตรียมตั้งแบงก์กันอยู่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวประมาณปี หกเก้า เนี่ยแหละค่ะ ก็จะ ได้ใช้บริการกันนะคะ อันนั้นก็เป็นภาคของดิจิทัลนะคะ เพราะฉะนั้นดิจิทัลก็คือโอกาสนะคะ แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็น Your Data เนก้า หรือ Virtual Bank ล้วนก็ตั้งมาเพื่อที่จะช่วยให้ทาง SME มีการเข้าถึงได้มากขึ้นนั่นเองนะคะ อขอสไลด์ถัดไปเลยค่ะ ทีนี้ลงขออนุญาตเปลี่ยนอารมณ์มานิดนึงนะคะ มาเป็นฝั่งความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อมหรือว่าเรื่องกรีนนะคะ จริงๆ อันนี้ก็คงไม่ต้องพูดมาก เพราะตอนนี้ทุกท่านก็คงรับทราบถึงผลกระทบอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากภัยธรรมชาติ หรือจากกฎเกณฑ์ต่างๆ ที่มันรัดรัดตัวเราเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นอาจจะฝากว่าเพราะฉะนั้นในณวันนี้แล้วเนี่ยเรื่องของกรีนเป็นทางรอดไม่ใช่ทางเลือกแล้วนะคะ และถ้าใครทำก่อนก็รอดก่อนเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งในการปรับตัวเนี่ยของภาคธุรกิจเนี่ยก็อาจจะ แบ่งได้เป็นสอง แบบด้วยกันนะคะ แบบแรกก็คือเราจะต้องปรับตัวเองให้มีความทนทานกับภัยธรรมชาติต่างๆ มากขึ้น หรืออันนี้เป็นศัพท์ในวงการเขาจะเรียกว่า adaptation นะคะ กับอีกมุมหนึ่งก็คือการทำให้เราลดการทำร้ายโลกลดให้น้อยลงก็คือการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก หรือเป็นศัพท์เทคนิคนิดนึงฝากไว้นะคะ เป็นคำว่า mitigation นะคะ ในวงการของกรีนก็จะมีสองส่วนนี้เป็นกิจกรรมหลักๆ ที่จะต้องมีการปรับตัวนะคะ แต่ถ้าเรา มองกลับขึ้นมาในระดับประเทศนะคะ ในสไลด์นี้อาจจะพาดูนิดนึงว่าประเทศไทยของเราอาจจะมีโครงสร้างที่ไม่ได้เหมือนกับประเทศที่ ทำเรื่องกรีนกันอย่างเข้มข้นอย่างเช่นยุโรปเป็นต้นที่เขาออกกฎหมายเลย แล้วเขาก็บอกว่าทุกคนจะต้องทำตามนี้นะคะมีบทลงโทษชัดเจน แต่ประเทศเรามันไม่เหมือนนะคะ แล้วมันเป็นยังไงล่ะก็คืออันที่หนึ่งเนี่ยก็คือเรายังมีโครงสร้างเศรษฐกิจที่เป็นสีน้ำตาลอยู่สูงนะคะบางท่านจะสงสัยว่าอะไรเหรอสีน้ำตาลนะคะสีน้ำตาลแบบเสื้อคุณแซมหรือเปล่า <laughs> หรือจริงๆมันเป็นการเปรียบเทียบนะคะว่าคำว่าบราวน์ก็คือว่ามีการยังพึ่งพิงเรื่องพลังงานไม่สะอาดอยู่มากนะคะใช้พลังงานฟอสซิลใช้พลังงานถ่านหินอยู่สูงนะคะอย่างปัจจุบันก็คือยังอยู่ที่ถึงประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของภาคท่องเที่ยวของไทยเองก็ยังมากกว่าค่าเฉลี่ยของโลกนะคะอยู่ถึง สามถึงสี่ เท่าด้วยกันนะคะนอกจากนั้นละประการที่สองลักษณะเฉพาะของเราก็คือเราเปราะบางต่อภัยธรรมชาติอ่ะ อันนี้ไม่ต้องขยายความเพิ่มแล้วนะคะแล้วก็อันที่สามก็คือเรามี SME ที่เป็นแกนหลักของเศรษฐกิจไทยอยู่เยอะนะคะแล้วก็ SME เองก็ยังอาจจะ ไม่พร้อมนักที่จะปรับตัวในเรื่องนี้นะคะเพราะฉะนั้นด้วยบริบทสามข้อนี้ก็เลยทำให้เรา แบงก์ชาติเนี่ยมองว่าการปรับตัวไปสู่ความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อมอะค่ะ การเดินไปเนี่ยเราอาจจะต้องเริ่มจาก brown เป็น less brown ก่อน คือเริ่มจากสมมุติว่าถ้าเราเรามาจาก brown เสร็จแล้วเราวิ่ง green เลยฟึบมันอาจจะรุนแรงไปไหมหรือเร็วไปไหมเงินเราไม่พอไหมและเราก็ SME เยอะเพราะฉะนั้นเราควรจะต้องก้าวจาก ค่อยๆทำจากก้าวเล็กๆไปก่อนแต่ไม่ใช่ว่าไม่ green นะคะสุดท้ายแล้วก็คือเป้าประสงค์สุดท้ายก็คือไปสู่ความ green เช่นเดียวกันนะคะ ค่ะทีนี้ก็เลยอาจจะขออนุญาตในสไลด์ถัดไปนะคะอยากจะ แชร์เรียกว่าแชร์แล้วกันว่าอันนี้ไม่ได้เป็น frame ที่มาจากมาตรฐานไหนนะคะแต่เกิดจากความเข้าใจที่เราเห็นการปรับตัวหรือเส้นทางการปรับตัวของภาคธุรกิจนะคะในเรื่องของด้านสิ่งแวดล้อมนะคะก็อาจจะสรุปออกมาเป็นขั้นตอนสี่ขั้นตอนหลักๆก็คือเรื่องรู้วัดลดแล้วก็รายงานนะคะ รู้เอ่อรู้อะไร รู้อะไรอันนี้ก็คือถ้าพูดสั้นๆก็คือเรื่อง knowledge แล้วก็ know how นะคะรู้ก็คือตระหนักรู้ว่ามันถึงเวลาที่เราจะต้องปรับตัวแล้วนะและรู้ว่าจะปรับตัวประมาณไหนนะคะ ขั้นถัดมาวัดนะคะ อันนี้ถ้าจะเปรียบเทียบง่ายๆก็คืออาจจะคล้ายๆว่าถ้าเราอยากจะลดน้ำหนัก วันนี้เราต้องรู้ก่อนว่าเราหนักเท่าไหร่ใช่ไหมคะแล้วเราถึงจะเลือกโปรแกรมที่ถูกต้องได้อันนี้ก็เหมือนกันเราทุกวันนี้เราปล่อยก๊าซเรือนกระจกอยู่เท่าไหร่เราจะได้รู้ว่าแล้วเราจะทำยังไงถึงจะลดการปล่อยก๊าซลงได้นะคะ ทุกทุกท่านอาจจะรู้สึกว่าแล้วเราจะไปรู้ได้ยังไงล่ะเราปล่อยก๊าซเรือนกระจกอยู่เท่าไหร่หายใจออกเฮือกนึงเนี่ยคือเท่าไหร่เหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะจริงๆทุกวันนี้มันเริ่มมีเทคโนโลยีที่เข้ามาช่วย ในการวัดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของ SME นะคะถ้า ไม่แน่ใจเคยได้ยินหรือว่ามีใครเป็นสมาชิกสสวอยู่แล้วไหมคะเขาจะมีโครงการ SME One Click ยังไม่คลิกไม่มีใช่ไหมคะ <laughs> งั้นถือว่าเป็นการมาเอ่อให้ข้อมูลแชร์ข้อมูลกันนะคะก็คือ SME One Click เนี่ยถ้าเข้าไปลงทะเบียนนะคะก็จะสามารถ ใช้แอปพลิเคชันอันหนึ่งที่มีการพัฒนาร่วมกันกับทางจุฬาแล้วก็ทาง บริษัทเวคินนะคะเป็นผ่านไลน์เลยแล้วท่านจะสามารถ เอาสลิป ค่าน้ำค่าไฟนะคะใส่เข้าไปในไลน์นะคะแล้วมันก็จะคำนวณให้ท่านเลยว่าตอนนี้ท่านปล่อยก๊าซเรือนกระจกอยู่เท่าไหร่เพราะว่าอย่าลืมว่าไฟฟ้าบ้านเราเรายังไม่มีโรงงานนิวเคลียร์ดังนั้น <laughs> ไฟฟ้าที่เราใช้อยู่มาจากพลังงานไม่สะอาดนะคะยกเว้นจะได้ติดโซล่ากับคุณอาคมแล้ว <laughs> ค่ะ อ่าถัดมานะคะถ้าเกิดว่าพอเรารู้แล้วค่ะว่าเราปล่อยอยู่เท่าไหร่เนี่ยก็มันเป็นเรื่องที่ต้องมาหา solution ในการปรับตัวละแล้วว่าจะลดยังไงได้บ้างนะคะก็จะเป็นเรื่องราวของเทคโนโลยีต่างๆที่เข้ามาแล้วมาถึงจุดนี้แหละถึงจะเริ่มมีการต้องใช้เงินทุนพอตัดสินใจแล้วว่าจะทำอะไรก็เรื่องเงินทุนก็จะเข้ามาซึ่งอันนี้ก็ขออนุญาต refer ถึงสิ่งหนึ่งนะคะที่ อยากทดสอบอีกสักรอบมีใครเคยได้ยินคำว่า Thailand Taxonomy ไหมคะ โอเคค่ะโอ้ยดีใจขอบคุณนะคะ มีคนนอกแบงก์ชาติแล้วค่ะหนึ่งท่านเนี่ยนะคะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับภาษีนะคะ ไม่เกี่ยวเลยนะคะ Thailand Taxonomy ในวงการของ Green แล้วนะคะ มันคือมาตรฐานตัวหนึ่งที่จะบอกว่ากิจกรรมที่ท่านทำกันอยู่ มีความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากน้อยแค่ไหน ในบริบทของไทยนะคะ ก็อันนี้ถ้าใครสนใจเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อได้นะคะ ซึ่งในนี้เราสามารถอ้างอิงจากตัว Thailand Taxonomy ได้ในการที่จะดูว่าแล้วเราจะปรับตัวไปสู่ความเป็นสีเขียวได้ยังไงนะคะ ส่วนสำหรับธุรกิจไหนที่แบบเอ๊ะเทคโนโลยีเรามันยังไม่mature หรือคือมันยังไม่ถึงจุดที่แบบควรจะลงทุนนะคะ ก็อาจจะเปลี่ยนไปใช้วิธีซื้อคาร์บอนเครดิตมาชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกไปก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็พอสุดท้ายแล้วค่ะ เราทำความดีเราต้องให้โลกรู้นะคะ ก็จะมาถึงขั้นของการรายงานหรือว่าเปิดเผยข้อมูลนะคะ เพื่อที่ให้คู่ค้าเราลูกค้าเรานะคะ รู้ว่าเรามีความมุ่งหมายที่จะเปลี่ยนธุรกิจให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะซึ่งในจากที่กล่าวมานะคะว่าเราทราบถึงบริบทของไทยว่าเป็นในลักษณะที่ว่าเออต้อง brown เป็น less brown ก่อนเนี่ยก็เลยจะนำมาซึ่งโครงการที่ทางแบงก์ชาติได้ทำนะคะในสไลด์ถัดไปนะคะ เรียกว่าโครงการ Financing the Transition นะคะซึ่งเป็นการที่เรา work กับธนาคารพาณิชย์แปดแห่ง เราไม่ได้ออกเกณฑ์อะไรนะคะ ใช้วิธีคุยแล้วดูว่าใครอยากจะช่วยกันรักโลกบ้างนะคะ ซึ่งภายใต้โครงการนี้นะคะก็มีการให้ธนาคารเนี่ยออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่ตอบโจทย์บริบทไทยคำหลักๆ ก็จะมีเน้นเรื่อง brown เป็น less brown นะคะให้ครอบคลุมภาคเศรษฐกิจสำคัญ แล้วก็สนับสนุน SME ให้เริ่มเดินจากก้าวเล็กๆก่อน ยกตัวอย่างนะคะ เช่นถ้าบริษัทท่านมีการจะเปลี่ยนเครื่องจักรอะไรบางอย่าง ซึ่งมันอาจจะยังไม่ได้วัดได้ออกมาเป็นค่าแบบก๊าซเรือนกระจกกี่เมกะตันอะไรเท่านั้นนะคะ แต่ว่าทำให้เห็นว่าประหยัดการใช้ไฟลงไปได้เป็นต้นเนี่ย ถ้าในมีการตกลงกันกับธนาคาร แล้วก็ธนาคารติดตามดู แล้วก็มีการเปลี่ยนเครื่องจักรอย่างนั้นจริง ๆ แล้วก็เป็นไปตามเงื่อนไขนะคะ ก็จะได้รับอัตราดอกเบี้ยพิเศษภายใต้โครงการนี้ด้วยนะคะ ซึ่งที่ผ่านมาค่ะก็ทั้ง แปด ธนาคารเนี่ยก็มีการตั้งเป้ากันค่ะว่าจะทำให้ได้หนึ่งแสนล้านนะคะภายในปีนี้ ซึ่งจริงๆ โครงการนี้เริ่มตั้งแต่สิงหาปีที่แล้ว ตอนนี้ก็จะครบปีหนึ่งแล้วนะคะ ก็ค่อนข้างมาได้ดีอยู่นะคะ มา เก้าหมื่นหกพัน ล้านแล้วนะคะ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์แต่อย่างไรก็ดีค่ะจำนวนเงินเห็นเหมือนจะเยอะ แต่จริง ๆ แล้วสำหรับการเปลี่ยนผ่านด้านสิ่งแวดล้อมยังต้องการเงินอีกมหาศาลนะคะ ยังอีกต้องการอีกเยอะมาก อันนี้เราก็มองว่าเป็นเหมือน step แรกที่จะทำให้มันเห็นเป็นรูปธรรมร่วมกันได้ว่าให้ภาคการเงินขยับ แล้วก็ให้มีการปรับตัวจริง เพื่อจะได้มีการขยายผลต่อไปได้นะคะ ซึ่งเรากำลังพยายามหาแนวทางที่จะขยายผลต่ออยู่นะคะ ก่อนจะจบอาจจะอยากมี lesson learn นิดนึงว่าพอหลังจากที่เราทำโครงการนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้ว่า เมื่อก่อนนะคะเวลาเราพูดถึงแบงก์เราอาจจะคิดว่าแบงก์ก็คือปล่อยเงินเป็นหลักเนาะแต่เมื่อกี้ที่เราคุยกันว่า journey หรือเส้นทางของการปรับตัวด้านสิ่งแวดล้อมมันกว่าจะมาถึงเงินเนี่ยมันต้องผ่านอะไรมาอีกหลายขั้นนะคะเราก็เลยสนับสนุนให้ทางธนาคารพาณิชย์เนี่ยพัฒนาตัวเองหรือว่าขยายขอบในการที่จะให้บริการได้มากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นในมุมของอ่ะถ้าลูกค้ามาถึงอยากจะปรับตัวทำยังไงดีให้แบงค์ให้คำปรึกษาได้นะคะว่าเออจะให้ลูกค้าควรจะ เดินประมาณไหนหรือเพราะว่าธนาคารเนี่ยก็จะมีประสบการณ์ที่ค่อนข้างเยอะจากลูกค้าหลายๆคนหลายๆ sector นะคะก็นำมาเป็นบทเรียน แล้วก็ถ่ายทอดกันได้นะคะนอกจากนี้ก็คือถ้าอยากจะปรับแล้วหาเทคโนโลยี vendor ไม่เจอหรือว่าไม่รู้จะใช้เทคโนโลยีอะไรแบงก์ก็สามารถให้คำแนะนำหรือว่า refer ไปได้เช่นกันหรือกระทั่งการปล่อยการวัดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกก็เช่นเดียวกันนะคะตลอดจนไปถึงเรื่องของคาร์บอนเครดิตด้วยนะคะ ก็ จนถึง ทุกวันนี้นะคะ เราก็ยังรีวิวเรื่องกฎเกณฑ์ต่างๆอยู่นะคะเพื่อที่จะให้ไม่เป็นอุปสรรคในอนาคตสำหรับแบงค์ที่จะเข้าไปช่วยทุกท่านได้มากขึ้นในการเปลี่ยนผ่านไปด้านด้านความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ อันนี้ก็ขออนุญาตเป็นหน้าสุดท้ายแล้วนะคะ ขอหน้าถัดไปนิดนึงค่ะเพราะฉะนั้นถ้าจะ recap ทั้งหมดนะคะก็คงเป็นในมุมที่ว่าทั้งดิจิทัลแล้วก็เรื่อง green นะคะมันเป็นทั้งโอกาสแล้วก็เป็นทางรอดของธุรกิจนะคะทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะก็อยากจะเห็นภาคการเงินเนี่ยใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีแล้วก็ข้อมูลต่างๆนะคะเพื่อจะนำเสนอบริการที่ตอบโจทย์ท่านแล้วก็ช่วยให้ท่านสามารถเปลี่ยนผ่านไปได้อย่างราบรื่นแล้วก็ทันการนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอขอบคุณคุณชนานันท์เป็นอย่างสูงนะคะที่